เด็กเนี่ยเขาต้องการบำรุงสมองเขาต้องการให้เด็กสมองดีปัญญาดีจะได้นำความเจริญมาสู่หมู่บ้านจะได้เนี่ยเนี่ยเนี่ยเป็นหลักคิดของคนชนเผ่าแล้วก็ไว้ต้อนรับแขกเพราะของที่ดีที่สุดแสดงว่าอันเนี้ยถ้านับย้อนหลังตามอารยธรรม
อืม อื ม
มันจะเป็นของที่ดีที่สุดที่คนกะเหรี่ยงคนชาติพันธุ์เนี่ย
มีค่าเลยนะ โอ้โห
เอาไว้แต่ว่าวันเนี้ยสิ่งเหล่านี้มันหายไปมากๆเลยไม่ค่อยมีการรักษาสิ่งเหล่านี้ไว้เนี่ยต้นไม้เนี่ยมันเกะกะทำให้การปลูกมันปลูกข้าวโพดปลูกอ้อยเขาเนี่ยเป็นร่มเงาที่เขาเรียกว่าหงำอ่ะ
ค่ะ ก็เลยโค่นทิ้งใช่ไหม
อ่าใช่ที่มันหงำกันนะเขาก็เลยโค่นทิ้ง แต่วันนี้ผมก็กำลังวิจัยเรื่องนี้เพื่อทำเป็นงานวิจัยไทยบ้านเพื่อจะให้เขาเนี่ยเห็นค่านะครับเห็นค่าพัฒนาเป็นวิสาหกิจชุมชนแล้ววันหนึ่งเนี่ยเราออกมาทำงานแปรรูปข้างนอกเนี่ยเขาก็จะได้รักษาให้ปลูกไว้ในป่าชุมชนอย่างเงี้ยแต่ว่าป่าเขาเนี่ยยากมากคุยกันคุยกันยังไม่ได้
ค่ะ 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 ค่ะ
ฉะนั้นไอเนี้ยเมล็ดเนี่ย เอาไป
เก็บเมล็ด
เก็บเมล็ดเนี่ยอย่างสมมติว่าคุณเหมียวทานเนี้ยให้เก็บที่ผมบอกว่าเก็บเมล็ดเนี่ยเราอยากจะให้เก็บเป็นวิถีไม่อยากให้รู้แค่วิธีที่เรากำลังจะบอก
อืม อืม
แต่ให้รู้ว่าวิธีกินอย่างเงี้ยมันจะทำให้เราเก็บเมล็ดได้
อ่าอย่างนี้สมมติเราไปชอบอะไรไม่รู้กินอ่ะได้เมล็ดแล้วเก็บชอบเก็บเลยแล้ว
ทำให้งอก
ทำให้งอก
อ่าแต่ก่อนจะทำ
แต่ทีนี้มันจะแบบเปียกๆลื่นๆต้องอะไรกับมันไหมล้าง
ไม่ต้องทำอะไรเลยอันนี้ไม่ต้องทำอย่าไปยุ่งเลยอย่าไปตากแดดอย่าไปทำอะไรไม่ต้องล้างเลยครับอันเนี้ย
อืม
อันนี้จากการทำตัวเองแล้วนะแค่เอาไปปุ๊บเอาขุยมะพร้าวใส่แล้วลดไว้ในที่ร่มรดน้ำสองเดือน อาทิตย์แรกรดน้ำเช้าเย็นอาทิตย์ที่สองสามสี่ยาวไปจนสองเดือนนะครับเดี๋ยวก็จะงอกละ นะครับรอยงอกงอกละยิ่งทานสดอย่างเงี้ยแล้วทำจะงอกดีมาก
อืม โอ
แต่ถ้าไปเก็บใต้ต้นที่มันแตกแล้วอะครับกว่าที่เขาจะตกเมื่อกี้ผมบอก
้
สามสี่ เดือนนะกว่าเขาจะย่อยตัวเองแล้วแตกออกไปเหลือเฉพาะเมล็ดเนี่ยหมายความว่าเมล็ดที่หล่นมาอีกสามเดือนแล้วเราไปเก็บแทนที่มันจะงอกอีกสองเดือนมันหมดอายุแล้วเห็นภาพใช่ไหมการไปเก็บเมล็ดอย่างเดียวมาเพาะจากใต้ต้นก็เก็บทั้งลูกมาทำแบบนี้แบบนี้จะให้การขยายพันธุ์ได้ดีกว่าเดิมเนี่ยเป็นเหตุที่เขาเป็นอย่างนั้นไงคุณเหมียวจึงทำให้ตัวไข่เน่าหรือคมขวานตัวเนี้ยไม่มีแพร่หลายถ้ามนุษย์ไม่ช่วยนะสมมติมนุษย์ไม่ไม่ทำแบบที่เรากำลังจะทำเนี่ยนะต้นต้นเนี้ยจะกลายเป็นไม้ที่สูญพันธุ์ปัจจุบันเนี้ยเขาอยู่ในบัญชีรายชื่อของไม้หายากไม้สงวนไม้ที่เตรียมจะสูญพันธุ์ในบัญชีรายชื่อของป่าไม้แบบเดียวกับตะเคาะครับ
อืม อืม นี่นะคะไข่เน่าหรือคมขวาน
ใช่ ใช่ ใช่ซึ่ง
หรือ
หรือ ฝรั่งโคก
ฝรั่งโคก
เพราะว่าใบเขาเหมือนฝรั่ง นี่นี่ผมยังไม่ได้ศึกษาตัวยาจากใบของเขาจากเปลือกของเขาว่ามีอะไรนะแท้ที่จริงพวกนี้มันมันมี
ค่ะ ค่ะ
ซึ่งอันนั้นเราค่อยมาคุยกันทีหลัง
อ่ะอันนี้เป็นแค่ตัวอย่างว่าสมมติเราแบบกินอะไรชอบเก็บเมล็ดแล้วก็มีวิธีอย่างเมื่อกี้
ตัวอย่าง ใช่นี่
หรือถ้าอย่างนี้อ่ะ
สาวรส
ง่ายๆเลยเจอไปเจอเสาวรสชอบ
สาวรสเนี่ยพื้นบ้านเราเรียกว่ากระทกลกโอ้โหไม่มีคนกินแล้วกระทกลกก็ซ่อนข้างหลังกันหมดแต่พอบอกว่า passion fruit เป็นไง
เท่ เลย
passion fruit นี่มันโอ้โหสุดเท่เลยวิธีการกินเนี่ยมันมีหลายวิธีเนาะซึ่งจริงๆผมก็เอามาแปรรูปน้องเอ่อร้าน อีกร้านหนึ่งอ่ะเขาก็เอามาแปรรูปทำเป็น
อ่า ถ้างั้นอย่างนี้ดีกว่าเดี๋ยวให้พี่บัตรเนี่ยร่ายยาวเลยนะคะเรื่องเพาะเมล็ดปักชำตอนกิ่งเดี๋ยวเราไปดูกล้องให้แล้วเดี๋ยวเราจะซูมเข้าไปใกล้ๆให้คนที่บ้านได้อ๋อได้
มา จ้า แต่แต่ แต่อยู่ แต่อยู่กินด้วยได้ปะ เนี่ยหยิบหยิบนี่คืออะไรหยิบนะ
อ๋อได้ค่ะ
อ่าให้คุณให้คุณเหมียวกินก่อน
ก่อนไปให้กินเยี่ยม
คือเราต้องกินลูกสดๆอ่ะเกิดเป็นคนไทยอ่ะมันต้องกินลูกสดๆอ่ะ
ต้องเกลือไหมต้องเกลือทุกทีมันต้องเกลือไม่ต้องนะ
ไม่ไม่ไม่ ไม่ไม่ไม่คุณเหมียวต้องกินรส original ก่อนเพราะว่าคุณเหมียวเป็นคนที่อยู่
ได้กินก่อนใคร
อยู่ใกล้กับผมที่สุดตอนนี้ กินก่อนไม่มีไม่มีใครปฏิเสธเพราะใกล้ที่สุดแล้วตอนนี้
ได้ค่ะ
เป็นไงทำทำหน้าปกติดิ
อร่อยอ่ะ
ห้ามห้ามคิดว่าอ่า
ไม่ใช่ไม่ใช่เอาแบบจริงอร่อยคือเป็นคนชอบสับปะรดอยู่แล้วเป็นคนชอบ
อร่อยอร่อยใช่ไหม
passion fruit
สมมุติว่าเปรี้ยว
สับปะรดและกระทกรกอยู่แล้ว
สมมติว่าบางลูกมันเปรี้ยวเพราะว่าธรรมชาติของเขาจะเปรี้ยวจะหวานแล้วแต่เขาเลยเราเรากำหนดไม่ได้
ชอบ อ่า เป็นไงคะ
สมมตินี่คือน้ำอ้อยเป็นน้ำอ้อยอินทรีย์ที่คั้นสดหวานเช้านี้ใส่เข้าไปเลยอ่ะลองกิน
ต้องคนเขย่าเขย่า
เขย่านะเขย่าไปเถอะแล้วก็กินอ่ะพี่เลิศเชิญข้างหน้าเลยครับอีกพี่สีฝุ่น
โอ้โห อร่อยขึ้นมาอีกทันทีโอเคเลย
คือคือเวลากินเนี่ยขอความกรุณานะครับใช้ใช้ลิ้นนะดุนดุนเอาเม็ดเก็บไว้ให้หน่อย
อืม อ้าว
คือกำลัง
อะไรคะเคี้ยวไปแล้วค่ะ
ไม่เป็นไร เคี้ยวไปแล้วคืนไปแล้วใช่ไหมอ่ะพี่พี่กินสดก่อนพี่ปอมา
อ๋อยังมีอีกหนึ่งหนึ่งเมล็ดหนึ่งเมล็ด
อย่าลืมไปเผื่อให้กับพี่ปัดด้วย
คนทางบ้านคะเรากำลังทดสอบ
แล้วก็
ทดสอบกันปกติกินสับปะรดรู้สึกไงเปรี้ยวใช่ไหมเปรี้ยวเปรี้ยวจี๊ดแต่พอมีหวานโดยใช้หวานแบบไม่ใช่หวานน้ำตาลด้วยนะ
คือ ครับ ใช่
หวานน้ำอ้อย
ใช่ไหม
มันจะได้เป็นความธรรมชาติอ๋อค่ะ
อ่าอ่ามาพี่ปัดอีก
คนทางบ้านคะเรากำลังชิม <laughs> คนทางบ้านก็อาจจะไม่ได้ชิมได้แต่ดูถึงชวนว่าวันหลังนะมาด้วยกันเนาะโอเค
พี่ปัด
เดี๋ยวเราให้พี่สมบัติได้ร่ายยาว
ได้ ได้
เพาะเมล็ดปักชำตอนกิ่ง
ใช่คือ
นี่เรื่องของการเพาะเมล็ดจากการที่เรากินทั่วไปเนี่ยแหละเราไปเพาะยังไงอ่ะ
ใช่ ใช่ เราเราจำเป็นจะต้องให้กินเป็นวิถี
ค่ะ
เม็ดอยู่ไหน
อันนี้
อ่ะอย่างที่พี่สมบัติย้ำเนาะกินเป็นวิถีแล้วก็ไปทำให้มันยั่งยืนได้อย่างไรนะคะขยายพันธุ์
ใส่เม็ดไว้ในนี้ได้ไหม
ไม่ได้ อันนี้เดี๋ยวใช้เอาเมล็ดวางไว้นี้ก่อน อ่า คุณเหมียวช่วยส่งให้พี่ปัด พี่ปัดอย่าทานหมดนะครับ
พี่ปัดกำลังคลั่งเคร่งคล่ำเคร่งในการวาดรูปอยู่ โอ้ย
เหลือเม็ดไว้สักเม็ดหนึ่งนะครับ แล้วก็คุณ คุณจี เชิญครับ พอดีเราจะคุ้นเคยกับที่มาอยู่ในสตูดิโอทุกคนเลย มา
เดี๋ยว
คือเวลากินแบบเนี้ยเราไม่สกัดเย็นแต่ว่ามันเป็นการปอกสดๆแล้วได้กินเมือกที่หุ้มเมือกที่หุ้มเนี่ยพยายามใช้ลิ้นของเรานะครับวนซ้ายวนขวาให้ไปเคลือบเหงือกเพราะว่าเขาจะทำให้เหงือกหรือปริทนหายไปด้วยแต่แล้วเนี่ยอย่าลืมนะครับเม็ดถ้าเคี้ยวไปมันจะมีแอนตี้แบคทีเรีย แต่ว่าวันนี้พิเศษนิดนึงขอคนละเม็ดดุลแล้วเก็บให้ผมด้วยเดี๋ยวเราจะพาเพาะกัน
โอ้พอดีเลยค่ะเหลือบังเอิญเหลือหนึ่งเมล็ดพอดีเลย
อันนี้ อ่ะทีนี้คนที่กินไปแล้วถ้าเผลอกินหมดอยากรู้ว่ากินแบบเมื่อกี้ถ้ามันเปรี้ยวเราจะหาตัวช่วยยังไงถ้าเรารู้ว่าสรรพคุณเสาวรสดียังไงมีแคลเซียมเยอะมีวิตามินซีเยอะแต่เรารู้สึกกินยากมันเปรี้ยวอย่างเงี้ยเราปลูกแล้วมันเปรี้ยวอ่ะผมแนะนำให้ใช้น้ำอ้อยใช้น้ำอ้อยผสมใช้น้ำผึ้งได้หมดอ่าลองดูนี่เป็นน้ำอ้อยคั้นสด อ่าแล้วเรา กินหมดแล้วอย่าเพิ่งเอา เพราะเอาไปแปลว่าเราจะกินน้ำอ้อยอันนี้ไม่ใช่ว่าประสงค์เดี๋ยวเอาใหม่
อันนี้ของพี่ปัดด้วยค่ะ
เอาใหม่ คือวัตถุประสงค์เพื่อต้องการให้ทานเนี่ยเอาของตัวเองใช่ไหมอันนี้ของพี่ปัดอย่าอย่าวางสลับมือนะ สลับมือ เดี๋ยว ทายาทอสูรมาเลยอืม อ่านี่ของพี่ปัด อ่านี่ของพี่เน่งคราวนี้พี่ปัดเขย่านิดนึงอ่าแล้วลองทานแบบมีน้ำอ้อยจริงๆแล้วเราใช้น้ำตาลได้ไหมได้แต่ถ้าใครมีปัญหาน้ำตาลมันใช้ไม่ได้ไงใช้แล้วไปเพิ่มโทษถูกป่ะแต่นี่น้ำอ้อยน้ำอ้อยแม้จะมีน้ำตาลแต่เป็นน้ำตาลที่ดูดซึมใช้ได้หมดเลยไม่มีข้อเสียไอเนี้ยถ้าเรามาแนวนี้สายนี้ต้องการดูแลสุขภาพแบบยอดยิ่งยวดอ่ะก็พยายามใช้ของธรรมชาติแบบนี้ที่กินไปเมื่อกี้นะไม่มีเกี่ยวข้องกับอุตสาหกรรมแม้แต่เพียงเดียว โอเคไหม โอเคไหม
เป็นยังไงบ้างคะคนแถวนี้
เป็นไงบ้างคนแถวนี้
อร่อยเสียงเดียวกันแบบพร้อมเพรียงเลยอะ
อร่อยมากใช่ไหม เนี่ย อันนี้คือการการรับประทานแบบมีวิถีแล้วก็เก็บเมล็ดพันธุ์ไว้เพื่อสืบสานต่อจากจากหนึ่งเมล็ดเราไปเพาะได้คุณเหมียวมันจะออกลูกมาประมาณสักยี่สิบลูกสามสิบลูกอยู่ที่การบำรุง
หนึ่งเมล็ดออกมาได้
หนึ่งเมล็ดเนี่ยครับหนึ่งต้นเนี่ย
ค่ะ
ออกเป็นยี่สิบสามสิบลูกต่อครั้งต่อหน้าต่อฤดูได้
ค่ะ อืม
อยู่ที่การตัดแต่งของเราด้วยเหมือนฟักทองเราจะออกให้ห้าลูกเจ็ดลูกแปดลูกก็ได้อย่างเงี้ยครับแต่ถ้าแต่ว่าเขามีวิธีไงอย่างฟักทองอ่ะเขาตัดปลายแล้วให้แตกออกเมื่อถึงเวลาควรเสาวรสก็ทำได้แต่ส่วนใหญ่คนเนี่ยจะปล่อยตามธรรมชาติเนี่ยมันก็จะลูกน้อยต่อต้นอย่างเงี้ย
อืม ค่ะ
ครับโอเคเราได้วิธีการวิธีการเก็บเมล็ดพันธุ์โดยวิถีกินเป็นวิถีแล้วผมมีอีกอันหนึ่งที่คุณอยากให้คุณเบี่ยวได้ทราบอย่างเช่นมะนาวเนี่ยคนมักจะมองข้าม
มะนาวอ่าช่วงนี้กำลังออกเยอะเลยค่ะ
ใช่คนส่วนใหญ่จะบอกว่ามะนาวเนี่ย
เหลือทิ้งเยอะแยะเลยค่ะ
เอากิ่งตอนมาคือวันนี้คนโบราณไม่รู้จักนะครับกิ่งตอน คนโบราณเขาจะกินแบบนี้แล้วก็โยนเม็ดไว้เมื่อก่อนเรานึกเคยดูหนังแม่นาคเนาะ ปกตินั่นแหละ
ไปคว้ามา
เรานึกถึงภาพที่เนี่ยอย่างเงี้ยพอบีบเสร็จอะไรเสร็จเขาก็โยนไปใต้ถุนพอมันงอกเสร็จปุ๊บเนี่ยเขาก็แซะไปปลูก หรือไม่ก็โยนไว้ชายคาก็ได้เม็ดแบบเนี้ย
อ่า
เนี่ยเราก็เอาเม็ดแค่นี้ครับ เม็ดวันนี้ผ่าบีบน้ำเสร็จแล้ว เราก็เอาเมล็ดเก็บไว้แล้วก็เพาะต่อไปได้เราจะได้มะนาวที่กลายพันธุ์กลายพันธุ์หลายคนจะบอกว่าไม่ดีแต่สำหรับสายกสิกรรมธรรมชาติหรือผมเนี่ยจะ ให้เมล็ดทุกเมล็ดมีโอกาสกลายพันธุ์เสมอเพราะว่าการกลายพันธุ์มันจะเปลี่ยนไปตามการทนความร้อนตามสภาพโลกที่ร้อนขึ้นหรือเขาเรียก climate change ใช่ไหมถ้าวันนี้เราเอาแต่ตอนมะนาวเราอาจปรับตัวสู้อากาศที่เปลี่ยนตามความร้อนไม่ได้ผมถามผมอยู่มาห้าปีเนี่ยฝนตกเหมือนเดิมไหมห้าปีตกเหมือนเดิมแต่ไม่เคยเหมือนเดิม
อืม
ปริมาณเหมือนเดิมแต่จำนวนไม่เคยเหมือนเดิม อ่าอย่างเงี้ยฉะนั้นฉะนั้นเนี่ยถ้าเราปล่อยให้เมล็ดตรงนี้ปุ๊บเขาจะปรับตัวให้ทันต่อการเปลี่ยนแปลงของโลกได้ฉะนั้นเนี่ยถ้าเรามีกิ่งตอนเนี่ยจงใช้กิ่งตอนต่อไปแต่อย่าละเลยการเก็บเมล็ดแบบนี้อย่างเงี้ยครับให้เก็บเมล็ดบีบมะนาวกินน้ำเสร็จเก็บเม็ดไว้แล้วเพาะไปเรื่อยๆเราอาจจะเพาะได้สิบต้นเรากินแค่ต้นเดียวก็ให้เพื่อนอีกเก้าต้นก็ได้จะได้ช่วยกันให้เกิดสภาวะแบบนี้ฉะนั้นแต่ว่าบางคนอาจจะบอกว่ากลายพันธุ์มันก็ไม่ดีปกติแล้ว ธรรมชาติของกลายพันธุ์ของพืชพันธุ์หลายอย่างอ่ะมันจะเด่นเด่นเนี่ยประมาณยี่สิบด้อยกว่าเดิมเนี่ยแปดสิบโดยเฉลี่ยของทุกสายพันธุ์ยกเว้นมะม่วงโชคอนันต์อย่างมะม่วงโชคอนันต์เนี่ยทุกเมล็ดออกมาจะเหมือนเดิมเป๊ะเห็นไหมทฤษฎีที่เป็นตำราใช้ไม่ได้แล้วตำราบอกว่าเมล็ดพันธุ์เมื่อกลายพันธุ์จะเด่นกว่าเดิมหรือดีกว่าเดิมแค่ยี่สิบ จะด้อยกว่าเดิมถึงแปดสิบแปลว่าเราเพาะร้อยเมล็ดเนี่ยจะกลายพันธุ์ไปด้อยกว่าเดิมเนี่ยแปดสิบต้นอีกยี่สิบต้นที่เพาะติดเนี่ยมันจะเด่นขึ้น